สิงโตกับกระต่ายกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าอันเขียวขจีพวกสัตว์กินพืชอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขป่าแห่งนี้ไม่มีเสือสิงโตไฮยีน่านกอินทรีหรือสัตว์กินเนื้อใดๆก็ตาม เมื่อเป็นเช่นนั้นสัตว์กินพืชก็มีความสุขอย่างยิ่งในป่าโดยที่ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะถูกโจมตีหรือถูกล่า แต่การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในไม่ช้า
อากาศดีชะมัดเลยวันนี้ทั้งสบายและอุ่น รู้ใช่ไหมว่าหมายความว่ายังไง ขอโทษทีนะเกลียดจังเวลานายพ่นน้ำใส่เราเนี่ย
แม้พูดเองเฉยฉันชอบมันจะตาย
<laughs>
เป็นปกติวิสัยที่สัตว์ต่างๆมีช่วงเวลาที่ดี จู่ๆก็มีเสียงคำรามดังกึกก้อง สัตว์ทั้งหมดต่างมองเห็นว่ามีสิงโตน่ากลัวยืนอยู่บนหินก้อนใหญ่ สัตว์ตัวน้อยวิ่งไปหาพ่อแม่ของมันซึ่งก็กลัวตัวสั่นเหมือนกัน
เอาละฟังกันนะ ฉันมาจากป่าข้างๆซึ่งอาหารมันหมดแล้วไม่มีอะไรเหลือเลย และ ฉันเห็นว่าไม่มีสิงโตหรือว่าแมวตัวใหญ่เลยในป่านี้ ดังนั้นฉันจึงขอประกาศตนเองเป็นเจ้าป่า จากวันนี้พวกแกต้องก้มหัวให้ฉันเข้าใจไหม
ทุกอย่างเงียบสงัดพวกสัตว์ต่างกลัวที่จะพูด
ดีนั่นถือว่าตอบตกลงก็แล้วกันทีนี้ฉันจะล่าสัตว์ได้ทุกวันแล้ว แต่มันคงจะบ้าคลั่งไม่น้อยที่นี่ในฐานะที่เป็นพระราชา ฉันขอให้อาหารเข้ามาหาฉันเองแทนที่ฉันจะออกไปล่าก็แล้วกัน โอ้ วันนี้ฉันอิ่มแล้วเพราะว่ากินมาเยอะแต่ว่าพรุ่งนี้ตอนบ่ายอาหารต้องมาเสิร์ฟให้ฉัน จะเป็นใครก็ได้ในตรงนี้ตราบใดที่มันใหญ่พอขอตัวไปนอนก่อนละ แยกย้ายกันได้
สิงโตจากไปและเข้าไปในถ้ำที่ประกาศว่าตั้งแต่วันนี้มันเป็นของมัน ในขณะที่ความเศร้าปกคลุมไปทั่วป่าอันแสนสุขสัตว์ต่างๆกลัวไปหมดกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่พวกมันต่างกลับไปที่บ้านกันอย่างเงียบๆคืนนั้นเองคืนอันน่าสะพรึงกลัวมันทั้งยาวนานทั้งเงียบเชียบ จนกระทั่งช้างเรียกสัตว์อื่นๆไปตกลงกันว่าใครจะถูกเสิร์ฟให้สิงโตวันรุ่งขึ้น มีการถกเถียงกันอย่างหนักไม่มีใครอยากเป็นอาหารของสิงโต
เราหนีกันหมดนี่ก็ได้นะไปจากป่านี้ เราจะไปไหนกันล่ะไม่ได้ยินหรือไงว่าป่าข้างๆก็พังไปหมดแล้วเราไปที่นั่นไม่ได้ถัดจากนั้นก็แค่ภูเขาไกลสุดลูกหูลูกตา เราจบเห่กันที่นี่แล้ว
จากนั้นก็ยิ่งมีเสียงถกเถียงตามกันมาจนกระต่ายก้าวมาข้างหน้า
เดี๋ยวฉันไปเอง
สัตว์ทุกตัวต่างตกใจ
ก็ทุกคนต่างมีครอบครัวฉันน่ะตัวคนเดียว ไม่มีใครเสียใจที่ฉันต้องตาย ให้ฉันไปหาเขาพรุ่งนี้แหละทุกคนจะได้เตรียมตัวกันวันถัดไปได้ไง
เมื่อพูดจบเขาก็จากไป บ่ายวันถัดไปสิงโตก็ออกมาจากถ้ำและคำรามดังสนั่น
อาหารฉันอยู่ที่ไหนฉันหิวซะเหลือเกิน พวกนี้ต้องได้รับบทเรียนซะหน่อยแล้ว
สิงโตผู้เดือดดาลกำลังจะจากไปทันใดนั้นเองมันก็เห็นกระต่ายกำลังเข้ามาหา
อาหารฉันมาก็ช้าแถมน้อยอีกสัตว์พวกนี้คงรู้ดีขึ้นพรุ่งนี้แหละ เอาละตอนนี้ขอกินก่อนก็แล้วกัน ท่านครับ กล้าดียังไงมาสายขนาดนี้ ขอโทษครับท่านผมเองน่าจะมาถึงทันเวลาแต่ว่าผมช้าเองเพราะเห็นสิงโตตัวใหม่ในป่า
สิงโตตกใจสิงโตอีกตัวงั้นเหรอมันคิด
ฉันขอให้แกเล่าเรื่องสิงโตตัวนี้ให้ฟังหน่อยสิ สิงโตนั่นจะกินผมแต่ผมเองก็กำลังเดินทางมาหาท่านสิงโตมันหัวเราะเยาะผมเขาบอกว่าราชาตัวจริงต้องล่าเหยื่อและผมก็ไม่ควรก้มหัวให้กับสิงโตกระจอกอย่างท่านคำของเขานะท่านผมไม่ได้พูดนะ มันกล้าดียังไงมาดูถูกฉันพาฉันไปหามันเดี๋ยวนี้เลย ท่านสิงโตอีกตัวก็อยากพบท่านเช่นกันเขาไว้ชีวิตผมผมจะได้มาส่งสารถึงท่านยังไงล่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าป่าตัวใหม่แล้ว
สิงโตยิ่งเดือดดาลอย่างเป็นที่สุด
มันพูดอย่างนั้นเหรอ พาฉันไปหาไอ้วายร้ายนั่น แต่ท่านครับ ผมไม่แนะนำให้ทำแบบนั้น เขาแข็งแรงและเขาก็อยู่ในป้อม ฮะ ฉันไม่หวังหรอกว่าไอ้กระต่ายจิ๋วจะเข้าใจในศักดิ์ศรีไม่มีใครในป่านี้ท้าทายฉันได้และมีชีวิตต่อไปพาฉันไปหาไอ้เจ้าป่าจอมปลอมนั่นซะ
และแล้วกระต่ายก็พาสิงโตไปที่สุดชายป่าที่ที่มีก้อนหินตั้งตระหง่านอยู่
ท่าน สิงโตอีกตัวอยู่ในป้อมนั่นแหละ
สิงโตปีนขึ้นไปในกำแพงบ่อน้ำและมองลงไปมันเห็นสิงโตอีกตัว มองกลับมา สิงโตเขาไม่คิดว่ามันเห็นเงาของตัวเองมันร้องอย่างดังสนั่น เสียงร้องกึกก้องไปทั่วทั้งบ่อน้ำและเสียงมันก็ยิ่งดังกว่าเดิมอีก
แกพูดถูกไอ้ตัวนี้มันแข็งแรงมากเสียงของมันก้องกังวานแต่อย่าห่วงเลยฉันจะจัดการมันอย่างไว
เมื่อพูดเช่นนั้นสิงโตก็กระโดดลงไปในบ่อน้ำหัวของมันกระแทกกับก้นบ่อ
อะไรกันไม่ฉันถูกหลอกหรือนี่
สิงโตไม่มีวันออกมาได้และกระต่ายก็ยิ้มด้วยความภาคภูมิใจสัตว์ทุกตัวที่ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ต่างปรบมือกระต่ายโค้งหัวให้
เจ้ากระต่ายขอบใจนะที่ช่วยเราไว้วันนี้นายสอนเราว่าความฉลาดได้เปรียบกว่าเสมอเทียบกับความแข็งแกร่งของร่างกาย
ในที่สุดป่าอันเขียวขจีก็กลับมาเป็นที่ที่มีความสุขอีกครั้งสัตว์ป่ากระโดดอย่างรื่นเริงและเต้นไปทั่วส่วนเจ้ากระต่ายตัวน้อยคุณคงไม่อยากเชื่อหรอกค่ะเขากลายเป็นเจ้าป่าเองซะงั้น แถมเป็นเจ้าป่าที่แสนดีอีกซะด้วย